บุคคลธรรมดานะคะ เมื่อมีรายได้จะต้องยื่นเสียภาษีประเภทไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าที่รัศมีจะแนะนำไปเนี่ย เพื่อนๆพอที่จะคุ้นแบบยื่นรายการเสียภาษีหรือไม่นะคะ มีคนเข้ามาถามนะคะว่าถ้าเรานะคะมีรายได้นะคะจากการขายของนะคะ หรือเอ่อทำเรื่องของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่เคยยื่นภาษีเลยอย่างเงี้ยเราจะต้องยื่นภาษีประเภทไหนนะคะ งั้นนะคะรัศมีขึ้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเรานะคะเปิดร้านขายของนะ เอายกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะ เปิดร้านขายของเอ่อร้านขายอาหารสมมุตินะคะ เป็นร้านขายอาหารก็มีคนเข้ามาถามนะคะว่าถ้าเป็นร้านขายอาหารเนี่ยจะต้องยื่นเสียภาษีหรือไม่นะคะ ให้เราดูเกณฑ์ตรงนี้แค่เกณฑ์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ อ่าโอเครัศมีก็ทำการบ้านมาอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ นี่ มีรายได้นะคะ เกิน หกหมื่น บาทนะคะ หกหมื่น บาทอันนี้คือรายได้ครึ่งปีนะคะ ตั้งแต่มกรานะคะ ถึงมิถุนายนนะคะ หรือถ้าเรานะคะ เป็นคนที่ มีคู่สมรสอ่ะมีแฟน ที่ร่วมกันค้าขายด้วยกันนะคะ แล้วรายได้ทั้งสองคนนั้น นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนนะคะ รายได้จากการขายของนะคะ อันนี้รัศมียกตัวอย่างขายของนะ ก็ ถ้ามีรายได้ประเภทนี้นะคะ บุคคลผู้นั้นนะคะ จะต้องยื่นภาษีอะไรรู้ไหมคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่ พงด เก้าสี่นะคะ ก็คือเป็นภาษีครึ่งปีนั่นเองค่ะ ทำไมนะคะ รัศมีถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะ เนื่องจากมีคนเข้ามาถามนะว่าเขามีรายได้จากการขายอาหารนะคะ หรือเขามีรายได้จากการทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ย เขาจะต้องยื่นรายได้ประเภทอะไรนะคะ และด้วยความที่เขาไม่เคยยื่นเสียภาษีมาก่อนเลย อันนี้รัศมีก็เลยงัดตัวพงดเก้าสี่นะคะ เอามาอธิบายนะคะ ให้ทุกๆคนเข้าใจนะคะว่าวิธีการยื่นนะคะ ทำไมเราถึงต้องยื่นพงดเก้าสี่นะคะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เหตุผลนะคะที่ทางสรรพากรนะคะ ให้เรายื่นภาษีพงดเก้าสี่นะคะอ่าสรรพากรเขาก็พูดเอาไว้ว่า ทำไม ถึงต้องเป็นการบังคับให้บุคคลที่มีรายได้นะคะ ก็คือรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนเนาะ เป็นรายได้จากการประกอบวิชาชีพตั้งแต่ สี่สิบวงเล็บห้า จนถึง สี่สิบวงเล็บแปด นะคะ ให้ทำการยื่นภาษีเสียภาษีครึ่งปีนะคะ เป็นการบรรเทาให้กับผู้เสียภาษีที่มีรายได้นะคะ ก็สรุปเลยค่ะว่า เมื่อใดที่เรามีรายได้นะคะที่มากกว่าเงินเดือนนะคะ แล้วเป็นรายได้ประเภท สี่สิบวงเล็บห้า เป็นต้นไปนะคะ จนถึง สี่สิบวงเล็บแปด นะคะ เมื่อนั้นบุคคลนั้นให้พิจารณาดูว่ามีรายได้เกิน นี่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าเราแต่งงานมีคู่สมรสนะคะ หรือเราเป็นคนโสดนะคะ เกิน หกหมื่น บาทตัวนี้นะคะ เมื่อนั้นนะคะ ผู้คนหรือทุกคนเหล่านั้นนะคะ จะต้องยื่นเสียภาษีในเรื่องของภงดเก้าสิบสี่ค่ะ ก็คือภาษีครึ่งปีนั่นเองค่ะ รู้สึกว่าจะต้องเสียภายในประมาณสักเดือนกันยายนของทุกๆปีนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดแหละ การเสียภาษีก็ถูกดีเลย์มานะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็มีคำถามอีกนะ เดี๋ยวสมีก็เดี๋ยวอ่านคำถามก่อนนะคะว่า แล้วถ้าเขานะคะ ทางสรรพากรก็มีคำถามมาว่า มีคนถามสรรพากรนะว่า แล้วถ้าเขาจะยื่นเสียภาษีรวมไปทีเดียวได้ไหม คือไม่อยากยื่นภงดเก้าสี่ค่ะ จะยื่นเสียภาษีภงดเก้าสิบเลยทีเดียวได้ไหมนะคะ ก็ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางกฎหมายสรรพากรก็กำหนดไว้แล้วนะคะ ทีนี้สรรพากรก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างนี้นะคะก็อย่างนี้นะคะ ก็มีคนเข้ามาถามเนอะว่า อ่ะถ้าเราจะไปรวมยื่นเสียภาษีประจำปีก็คือภงดเก้าสิบได้หรือไม่นะคะ ก็แนวแนวคำตอบของสรรพากรนะคะ ก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะคะว่าไม่ได้นะคะ เนื่องจากนะคะ กรณีที่มีเงินได้ตามมาตรา สี่สิบวงเล็บห้าจนถึงแปดนะคะ วงเล็บห้าก็อย่างเช่น มีรายได้จากการให้ให้เช่าบ้านอย่างนี้นะคะ หรือวงเล็บหกก็คือวิชาชีพอิสระ พวกหมอสถาปนิก บัญชีทนายความอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ สี่สิบวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดแล้วก็วงเล็บแปดนะคะ พวกนี้นะคะจะต้องนะคะทำการยื่นแบบภงดเก้าสิบสี่นะคะ ภายในเดือนกันยายนของทุกปีภาษีนะ ตามมาตรา ห้าสิบหก ทวินะคะ และนำเงินได้ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่มกราคมจนถึงสิ้นปีก็คือเดือนธันวานั่นเองค่ะนำไปยื่นเสียภาษีภงด อะไรนะคะเมื่อกี้รัศมีพูดไปว่าภงดเก้าสิบเนาะที่เป็นการยื่นภาษีประจำปีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สงสารคนที่เขาไม่รู้แหละว่าเขามีรายได้ แต่เขาอยากจะทำให้ถูกกฎหมายนะทำยังไงนะคะเอ่อถ้าเรานะคะไม่ยื่นเสียภาษีก็ไม่ได้นะคะสรรพากรก็พูดไว้ชัดเจนนะ ทีนี้มีรายได้อีกประเภทหนึ่งที่รัศมีพูดไว้ค้างไว้นะคะว่าเป็นรายได้ประเภทไหนรัศมียกตัวอย่างในเรื่องของเอ่อถ้าขายอาหารริมถนน นะคะ ขายอาหารริมถนนก็คืออาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าสรรพากรไปตรวจนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็แค่ให้พิจารณาดูว่าตัวเราอ่ะมีรายได้ที่รัศมีพูดไปเนี่ยก็คือเกิน หกหมื่น บาทหรือไม่นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หรือเราทำร่วมกันกับสามีภรรยาเนี่ยเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหรือไม่นะคะ ถ้าเกินนะก็ยื่นเสียภาษีประจำปีภงดเก้าสี่ให้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าไม่เกินนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราเป็นหักหับเล่แผงลอยนะคะ บางทีรายได้ก็อาจจะยังไม่ถึงเป้าที่เราจะต้องไปยื่นคำนวณภาษี หรือยื่นเสียแบบภาษีให้มันวุ่นวายนะคะ แต่พูดถึงแล้วนะคะ บุคคลธรรมดานะคะ ก็มีหน้าที่ในการยื่นเรื่องของเงินได้พึงประเมินอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็ปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วกันนะคะ จะได้ไม่มาลำบากใจหรือมากังวลใจทีหลังนะคะ อ่านะคะ เมื่อกี้รัศมีก็ให้ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดร้านขายของนะคะ แม้กระทั่งขายของออนไลน์แหละ ทุกคนนะ ถ้ามีรายได้นะคะ เกิน หกหมื่น บาทนะคะ บุคคลนั้นเป็นคนโสดนะคะ ต้องยื่นเสียภาษีนะคะ เน้นย้ำเลย หรือถ้าเป็นสามีภรรยานะคะ มีรายได้ร่วมกันจากการค้าขายทางออนไลน์เนี่ย ราคาเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็ต้องยื่นเสียภาษีภงดเก้าสี่ ครึ่งปีอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้อย่าละเลยไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราโดนตรวจสอบขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ เมื่อนั้นน่ะเราอาจจะโดนทั้งเบี้ยปรับแล้วเงินเพิ่มนะ อันนี้รัศมีก็เตือนไว้นะคะ ก็คือเอ่อปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วกันนะคะอ่ะมีคำถามที่รัศมีก็พยายามช็อตโน้ตไว้นะคะ ว่ามีคำถามประเด็นไหนอีกที่ ผู้คนกังวลกันนะคะอ่ะถ้าเขาถามว่าถ้ามีรายได้จากการรับจ้างเป็นที่ปรึกษา เขาจะต้องเสียภาษีภงดเก้าสี่ หรือไม่นะคะ ที่ปรึกษาอย่างเช่นรัศมีนะคะ ไปเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการวางระบบบัญชีนะคะ หรือเอ่อการเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการ พัฒนาบุคลิกภาพนะคะ แล้วรัศมีได้รายได้ประเภทในเรื่องของค่าที่ปรึกษานะคะ เงินได้ประเภทนี้ไม่ใช่เงินได้ตั้งแต่ สี่สิบวงเล็บห้า จนถึง แปด นะคะ เป็นเงินได้ประเภท สี่สิบวงเล็บสอง ค่ะ อันนี้ไม่ต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปีนะคะ อันนี้ก็ค่อยไปยื่นเสียภาษีประจำปีเอานะคะอ่าทีนี้ก็มาดูคำถามอีกต่อไปนะคะอ่ะถ้ามีเงินเดือนอย่างเดียวต้องยื่นเสียภาษีอะไรคะ ต้องยื่นเสียภาษี เก้าสิบสี่ หรือไม่นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าถ้ามีเงินเดือนอย่างเดียว ก็คล้ายๆกับค่าที่ปรึกษาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต้องยื่นเสียภาษีประจำปีเท่านั้นนะคะ ใช้แบบภงดเก้าหนึ่งในการยื่นนะคะ โอเค มาคำถามต่อไปนะคะที่ มันร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้นะคะ นี่นี่ ครึ่งปีไปแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของแล้วถ้าเรามีรายได้เสียภาษีครึ่งปีแล้ว แล้วประจำปียื่นเสียภาษีอะไรนะคะ ยื่นตัวนี้นะคะ นี่ตืดตืดตืด เห็นไหม ยื่นเสียภาษีภงดเก้าสิบนะคะ เป็นภาษีประจำปีของผู้ที่มีรายได้มากกว่าเงินเดือนนะคะ ก็คือรายได้ตั้งแต่ สี่สิบวงเล็บห้า จนถึงวงเล็บแปดนะคะ ที่รัศมีเน้นย้ำเลยนะคะ ถ้าเรามีเงินเดือนเป็นพนักงานกินเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษานะคะ เราไม่ต้องยื่นตัวนี้นะคะ ให้เราไปยื่นเสียภาษีแบบใช้แบบพึงรายได้พึงประเมินในเรื่องของภงดเก้าสิบเอ็ดแทนเลยค่ะ โอเค ทีนี้หลายคนนะคะ อาจจะสงสัยนะคะว่า สี่สิบวงเล็บห้า จนถึง สี่สิบวงเล็บแปด คืออะไรนะคะ อ่า รัศมีก็ ให้ความรู้แบบนี้นะคะ เป็นเกร็ดให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค ถ้าเป็น สี่สิบวงเล็บห้า นะคะ ทางสรรพากรก็ให้ความหมายของเงินได้เอาไว้ว่าเป็นเงินได้จากการให้เช่านั่นเองนะคะ รัศมีก็เขียนอย่างนี้ดีกว่าทุกคนก็จะได้เห็นกันเนาะ โอเค ให้เช่า ถ้าเป็น สี่สิบ วงเล็บห้า นะคะ ก็คือเป็นเงินได้ เงินได้ นะคะ จากการให้เช่านะคะ ให้เช่า ตัวนี้ นะคะ ปึ๊บนะคะเช่าความหมายของเช่าก็คือว่าอ่าอย่างเช่นเช่าบ้านนะคะ เรามีการปล่อยให้มีคนมาพักอยู่อาศัยนะคะ แล้วเรามีรายได้นะคะ เกิน หกหมื่น บาท ในเรื่องของมกราจนถึงมิถุนายนก็คือครึ่งปีเรามีรายได้จากการเช่านะคะ เกิน หกหมื่น บาทเมื่อใดเมื่อนั้นนะคะ ผู้ที่มีรายได้นะคะ ก็ ต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปีภงดเก้าสิบสี่นะคะอ่าต่อไป สี่สิบวงเล็บหกนะคะ คืออะไรนะคะอ่า เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือที่รัศมีเนี่ยแหละค่ะ ถ้ารัศมีไปทำในเรื่องของบัญชีนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าประกอบโรคศิลป์นะคะ ถ้ารัศมีใช้ความรู้นะคะ อืม ในเรื่องของบัญชีนะคะ มาในเรื่องของทำ ในเรื่องของประกอบวิชาชีพอิสระของรัศมีนะคะ รัศมีก็มีรายได้ประเภทนี้นะคะ สี่สิบวงเล็บหกนะคะ รัศมีมีรายได้ปีนี้นะคะ ครึ่งปีเกิน หกหมื่น บาทนะคะ รัศมีก็จะต้องยื่นเสียภาษีภงดเก้าสิบสี่เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วรัศมีก็ต้อง เอ่อยื่นเสียภาษีภงดเก้าสิบคือประจำปีอีกนะคะ ตัวนี้ แล้วรัศมีมีเงินเดือน รัศมียื่นเสียภาษีภงด เก้าสิบเอ็ด ถ้ารัศมีมีเงินเดือนอย่างเดียวนะ คือภงดเก้าสิบเอ็ดนะคะ แต่รัศมีมีเรื่องของตัวนี้ สี่สิบวงเล็บหกเข้ามาด้วย รัศมีก็ต้องยื่นภงดเก้าสิบสี่ แล้วก็ภงดเก้าสิบนะคะ เก้าสิบสี่ คือครึ่งปี เก้าสิบคือเต็มปีนะคะ อันนี้ทุกคนคงไม่สับสนเนาะ ถ้าสับสนก็เขียนมาได้นะคะ เดี๋ยวรัศมีตามไปตอบใน inbox ให้แหละ เพราะรู้แหละว่าเออเราอาจจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อติดตัวไว้นะคะ เวลาที่เราเป็นเจ้าของกิจการหรือเราเอ่อคุยกับสำนักงานบัญชีนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเออเราเนี่ยเอ่อให้เขายื่นเสียภาษีอะไรบ้าง แล้วก็คนที่ไปยื่นให้เราอ่ะนำรายได้นั้นไปเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ว่างจริงๆในการที่เราจะทำบัญชีนะคะ เราก็จ้างสำนักงานบัญชี แต่เราจะต้องมีความรู้ตรงนี้ติดตัวไปด้วยเนาะว่ารายได้แต่ละประเภทนะคะ ใช้แบบอะไรในการยื่น และคนที่เราให้เขาไปยื่นเนี่ยได้ยื่นเสียให้เราถูกต้องตามแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถทักท้วงเขาได้นะ โอเคเราไปต่อในเรื่องของ สี่สิบวงเล็บเจ็ดเลยค่ะว่าคืออะไรนะคะ อ่ารัศมีก็เขียนง่ายๆเลยจะได้เข้าใจง่ายๆแล้วก็จำง่ายๆนะคะ รับเหมาค่ะ นี่ โอเค รับเหมา โอเค นี่นะคะ ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้ไปห้าแล้วเนาะ แล้วก็มาหกนะคะ แล้วก็มาเจ็ดนะคะ คือการรับเหมานะคะ อ่า รับเหมานะคะ เป็นออกวัสดุส่วนประกอบสำคัญ นอกเหนือจากอุปกรณ์สัมภาระที่มีนะคะ ก็คือรับเหมาหมดเลยทุกอย่างนะคะ อย่างเช่นเรามีการรับเหมาก่อสร้างนะคะ เรามีสัมภาระไปเองเนาะ แล้วเรามีรายได้ในส่วนของมกราจนถึงมิถุนายนเกิน หกหมื่น บาทนะคะ อันนี้ผู้รับเหมาทั้งหลายนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดานะคะ มีรายได้จากตรงนี้นะคะ ก็ต้องยื่นเสียภาษีภงดเก้าสิบสี่นะคะ จะไม่ยื่นไม่ได้นะคะ เพราะรัศมีเคยเจอเคสหนึ่งที่มีคนเข้ามาถามนะคะว่าเขามีรายได้จากตรงนี้แหละ แล้วเขาไม่เคยยื่นเสียภาษีเลย เขาโดนอะไรมั่งนะคะ ก็โดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเรายื่นให้ถูกต้องก็จะไม่โดนในเรื่องของเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะ โอเค <laughs> งั้นเราก็มาดูในเรื่องของตัวสุดท้ายที่รัศมีเน้นย้ำนะคะ ก็เมื่อกี้นี้นะคะ คือมี สี่สิบ วงเล็บห้า วงเล็บหก วงเล็บเจ็ด แล้วก็วงเล็บแปดนะคะ ถ้าทุกคนจำไม่ได้ในเรื่องของวงเล็บ ได้ทำไมมันต้องวงเล็บ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เดี๋ยวอธิบายเป็นความรู้ไว้ เดี๋ยวก็ตามไปดูคลิปคลิปที่รัศมีจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินได้พึงประเมินแต่ละประเภทนะคะ ว่าเราต้องยื่นเสียภาษีอะไรนะคะ อันนี้ทุกคนที่ไม่ได้เรียนบัญชีอย่างรัศมีก็เข้าใจได้ง่ายๆแหละ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพียงแต่ว่าเราจัดประเภทให้มันถูกแล้วกัน เราจะได้ยื่นเสียภาษีให้ถูกแล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้ถูกประเภทนั้นๆนะคะอ่ะตัวสุดท้ายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สี่สิบ วงเล็บอะไรเอ่ยคุณพล เมื่อกี้ ห้า หก เจ็ด
แปด
โอเค <laughs> คุณพลก็ช่วยรัศมีได้เยอะนะคะ ก็ไปติดตามเพจคุณพลได้นะคะ คุณพลก็เป็นคนที่ให้ทำคลิปให้รัศมีนะคะ แล้วก็คอยดูแลรัศมีทุกอย่างเลย แม้กระทั่งไลฟ์สดทำคลิปนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ฝากติดตามเพจคุณพลด้วยนะคะ คุณพลชื่อเพจอะไรนะคะ คุณพลก็ทิ้งไว้ในนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ สี่สิบวงเล็บแปดนะคะ คือ นี่ ไม่ยากเลยนี้จำได้ง่ายมากที่สุดเลยนะคะ คือเงินได้จาก การ การอะไรรู้ไหมคะ อ่า ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ เขาเรียกกันว่านะคะ เงินได้จากการพาณิชย์นะคะ สงสัยไหม สงสัยเหมือนกันแต่จำง่ายๆเลยอะไรที่มันไม่เข้า ห้า หก เจ็ด มันจะมาเข้าข้อนี้ แปด ทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้เลยขายของนะคะ ขายของออนไลน์เข้าไหมเข้านะคะ เข้าตัวนี้ สี่สิบวงเล็บแปด ตัวนี้นะคะ อ่า งั้นแสดงว่าขายของออนไลน์ หรือมีรายได้ออนไลน์นะคะ หรือขายของขายขายอาหารริมทางนะคะ เมื่อมีรายได้นะคะ เสียภาษี เก้าสิบสี่ ถ้าเรามีรายได้เกิน หกหมื่น บาท หรือมีรายได้เกินแสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าเรามีคู่สมรสนะคะ แล้วก็เสียภาษี เต็มปีก็คือภงดเก้าสิบนั่นเองค่ะ อันนี้ทุกคนอย่าลืมกันนะคะ มีประเด็นอะไรร้อนแรงอีกที่รัศมียังไม่ได้พูด แล้วก็ใครยังไม่ได้รู้อีกนะ อ่า รัศมีสรุปอย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ อ่า สรุปอย่างนี้ให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะปล่อยให้ทุกคนไปลอยกระทงในวันพรุ่งนี้นะคะ <laughs> โอเค อ่ะ ถ้า ครึ่งปีนะ ยื่นภงดเก้าสิบสี่นะคะ อันนี้ทุกคนต้องจำให้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ประจำปียื่นภงดเก้าสิบนะคะ ใช้ให้ถูกแบบนะคะ เมื่อเราจ้างให้กับสำนักงานบัญชีไปยื่นน่ะ สำนักงานบัญชียื่นให้คุณถูกแบบอยู่แล้วแหละ แต่ทุกคนก็ต้องรู้นะคะว่าเขายื่นอะไรให้เรานะคะ โอเคนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้รัศมีพูดถึงเรื่องของการขายของออนไลน์ หรือเปิดร้านอาหารนะคะ อยู่ในหมวดอะไรคุณพลจำได้ไหมคะ ตัวนี้เลยนะคะ ไม่เข้า ห้า หก เจ็ด นะคะ ก็เข้า แปด นั่นเองค่ะ เพราะว่า ห้า คือรายได้จากการให้เช่านะคะ หก คือวิชาชีพอิสระแบบบัญชีรัศมีนะคะ เจ็ด คือการรับเหมานะคะ แล้วมีสัมภาระไปด้วยแหละ ก็คือเราออกทั้งแรงออกทั้งของแหละนะคะ และ แปด คืออะไรก็ได้ที่มันไม่เข้าพวก อย่างเช่นขายออนไลน์นะคะ หรือขายอาหารริมทางอย่างเงี้ย มันไม่เข้าพวกก็เข้าหมวดนี้นะคะ โอเค งั้นนะคะ ทีนี้รัศมีก็จะ เน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าเมื่อใดที่เรามีรายได้แหละ ไม่ว่าเราจะมีรายได้ประเภทไหนนะคะ ก็เสียภาษีให้มันถูกต้องแล้วกันนะคะ รัศมีก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อความรู้นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยื่นแบบให้มันถูกต้องนะคะเอ่ออย่างน้อยนะคะ การที่รัศมีจะมาไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะเอ่อถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสงสัยในเรื่องของการทำบัญชีนะคะ หรือแม้กระทั่งที่รัศมีออกมาไลฟ์สดแล้วเอ่อรัศมีจะต้องเอ่อ แต่งตัวยังไงนะคะ หรือมีฉากประกอบยังไงนะคะ ถ้าทุกคนนะคะสนใจในสิ่งที่รัศมีพูดนะคะ แล้วอยากที่จะสร้างตัวตนแบบรัศมีนะคะ หรือสนใจในเรื่องของคอร์สบัญชีนะคะ รัศมีก็มีเปิดสอนนะคะ ก็เข้ามาทักที่ inbox รัศมีได้นะคะ ตอนนี้รัศมีเปิดสอนนะคะ ก็วันนี้รัศมีลาไปก่อนเนาะ ดึกแล้วแหละ <laughs> แล้วเราเจอกันใหม่ในวันลอยกระทงแล้วกันนะคะ บัญชีเป็นเรื่องง่ายบายน้องรัศมีค่ะ บ๊ายบายค่ะ